ครับก็สวัสดีพี่ๆ member ด้วยนะครับ วันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ เราอยู่กันในส่วนของ Trading Guide นะครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้า นาทีนะครับ อัปเดต Trading Guide กันสักนิดหนึ่งนะครับ สองสามวันไม่ได้มานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ จริงๆมันยังไม่จังหวะมันยังไม่น่าเล่นหน้าอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่า นี้ อยากให้ระวังแนวรับกันสักนิดหนึ่งนะครับ ระวังแนวรับกันสักนิดหนึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นรับสำคัญแหละ แต่ นะครับ รับสำคัญนะ บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ แต่ว่ายังไงสักก็ตาม ถ้ามองภาพเล็กขึ้นเล็กขึ้นย่อยสำหรับการเล่นสั้นแผนการเล่นสั้นเนี่ยต้องบอกว่าราคายกขึ้นมายังทดสอบแนวต้านอยู่ ยังไม่ได้กลับตัวในลักษณะกลับขึ้นมา แบบนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในภาพชั่วโมง อย่างตรงนี้นะ นะครับ ชั่วโมงยังเป็นลักษณะนี้อยู่ เพราะนั้นให้ระวังราคาลงมาทดสอบแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ลงมาแล้วเดี๋ยวต้องรอดูอาการกันสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าลงมานะ ซึ่ง โอกาสลงมามีไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อวาน ถ้ามองแท่งเดย์กันเนี่ยกดมาเต็มที่เหมือนกัน สัญญาณต้องบอกสัญญาณมันค่อนข้างจะให้น้ำหนักว่าวันนี้จะปิด ลงมาได้เสียอีกนะครับ มองว่าจะปิดแดงเสียอีก นะ ก็ ยังมองยังลุ้นอยู่ว่าจะปรับตัวลงมาได้นะครับ นี้มันก็เลยต้องมามองภาพเล็กกันแหละนะครับ อย่างที่บอกชั่วโมงก็ยังเป็นทรงนี้ สิบห้า นาที นะครับ สิบห้า นาทีเนี่ย มันเป็นคลื่นมาในลักษณะเดียวกันต้องบอกมันยกขึ้นมาแรงๆแบบเนี้ยไม่ได้มีฐานไม่ได้มีอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นผมยังให้น้ำหนักนะครับ ว่าจะยังมีโอกาส ปรับตัวลง อ่ะจะยังมีโอกาสปรับตัวลงได้อยู่เนาะเพราะนั้นเป้าหมายนะครับ อย่างที่บอกเนาะก็สักแถวแถวหนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบห้าใช่ไหมเออถ้าเกิดพลาดตัดจะต้องหลุดจะต้องขึ้นมาจริงๆเนี่ยให้ไม่เกิน หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบ แล้วกันนะครับ เอาง่ายๆว่า stop loss แถวนี้นะครับ เป้าหมายก็สักสิบ เหรียญต่อสิบห้าเหรียญก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของ สิบห้านาทีเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าจังหวะยังค่อนข้างไหลๆซึมๆอยู่ แล้วก็หลุดแนวรับของหนึ่งชั่วโมงมาด้วย นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้เรื่อยๆในกลุ่มด้วยกันด้วยแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นข้อคงข้อความอะไรอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับ หรืออาจจะทำภาพประกอบให้อีกทีแล้วกันนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเอาภาพนี้แนวทางนี้ไปก่อนนะครับ ก็ยังมองว่ามีโอกาสลงทดสอบเนี่ยครับเส้นแนวรับบริเวณนี้เส้นเนี้ยเส้นนี้นะครับ ก็ตกประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นั่นแหละนะครับอ่ะโอเค มาฝากให้สำหรับ Trading Guide รอบเช้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงเดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับ ก็สำหรับใครที่รับชมกันอยู่ช่องทางอื่นหากสนใจรับชมภาพเสียงต้นฉบับก็สามารถ add ไลน์แอดนะครับที่ท่านเห็นบนหน้าจอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็แจ้งเจ้าหน้าที่ในส่วนของเข้ากลุ่ม Member นะครับก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่แผนการเทรดหรือ Trading Guide ครั้งหน้าขอบคุณครับ